Action ใหม่ที่ action
Action
ก็เอ๋ย
กอเอกกอไก่
อะไรต่อครับ
กอเอกกอไก่
อะไรอีก
กอขาเราเราคอขวดของเราคอขาทอนาคอคนถึงขังคอได้ช้างข้างผา นอนูใจกล้า โตตานเทดีโตถิงตีดัง
อะไรต่อ
โทเท้าใหญ่
ชอช้างทำไมนะ
โทเท้าวิ่งหนี โทโทดำทีโทตะเธอทูกันโยยินโชภาโท โดย
ดออะไรครับ
โดทา ดาสวงพัน โตปาตาหุนหันโทจากข้อพายรอง โทนางมันโทหน้าขาว โทผู้ชายเย็นย่อง นอนเน้นมามองโนเด็กต้องนิมนต์โตเต่าดังตุง โททุงเบดขุนโททหารอวดทุนโททุนทนนิยม โนหนูขวคอยปักควาย
ครับต่อเลยลูก
บอมามาทับถม ปอปากากลมโหพิงคำดังโหพาทนทานโหพานวังตั้งโหพาตังอาตังโหทอพอกังใบ มอมาชื่อคักโยดาเครือใหญ่
อะไรต่อ อะไรต่อ เอาต่อให้จบ ต่อให้จบ ยอยักษ์เขี้ยวใหญ่แล้วอะไรต่อครับ
โทน้ำมันโทนาขาว
รอเรือล่ะรอเรือไปไหนละ
เรือพาไป พอ ดิงตาดาว โอแหวนดวงยาโททายาเยี่ยมเหงา โทราชีหนวดยาว โทเขียดาทานองโหหีบขาผ้าโตตุกดาพาพายองโหอ่างยังนองโหนุ่ โหนุ่หูตาโต
จบยังครับ จบหรือยังครับ จบแล้ว บ๊ายบาย ขอบคุณครับด้วย ขอบคุณครับ